ສະບາຍດີ ພວກຂ້ອຍກະຊິໄປພູເກັດ ໄປຫ້າງເອົາເລັດມໍພູເກັດ. ຕອນນີ້ກະມາແວ່ປ້ຳກັນກ່ອນເນາະ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກັນ. กว่าจะถึงภูเก็ตก็อยู่ 12 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางกันต่อ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงสะพานข้ามไปภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะถึงในเมืองภูเก็ต ตอนนี้กำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าเมืองกัน ຕອນນີ້ພວກຂ້ອຍກໍເຖິງຈຸດໝາຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຫ້າງເອົາເລັດມໍພູເກັດ. กางเกง มาลงร้านกางเกงที่ห้างเอาท์เล็ตมอลล์ แวะมาดูกันได้ครับ ຕອນນີ້ພວກຂ້ອຍກຳລັງຊິທະຍອຍເອົາຂອງໄປຈັດຮ້ານ ໄປກັນເລີຍ. ตอนนี้กำลังประกอบราวอยู่ เตรียมประกอบราว เพื่อจะเอากางเกงมาแขวนเนาะ ตอนนี้กำลังรีบกันอยู่ ประกอบราวเสร็จ เอากางเกงลงแขวนกัน ตอนนี้ทีมงานกำลังเอากางเกงแขวน เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลย บาย อันนี้คือเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นกางเกงผ้ายืด ไม่ว่าจะขาสั้นขายาว ใส่สบาย ของผู้หญิงก็มี ชื่อร้านก็ รัดเวย์ จอนนอนเล่น ตั้งที่ห้างเอาท์เล็ตมอลล์ ภูเก็ต ใครอยู่ใกล้อยู่ไกล แวะมาดูได้ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางกันไปพักผ่อนต่อ สบายดีกันทุกคน
ความดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมา จากเช้าจนเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา